นี่คือที่เราจะขึ้นไป บันไดสุดท้าย ของเรา ตอนนี้เราอยู่ร้านเจ๊กิมแล้วนะคะ กำลังจะไปขึ้นรถจ้า
ขึ้นรถไฟค่ะ
กูก็อุตส่าห์เก็บเต็นท์อย่างดีสุดท้ายอันนี้
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูกระดึงนะคะ
รถโยงมากเลยค่ะ
โยมดีมันก็แบบใจ
ขอเสียงหน่อยจ้า
กดอ่อนนี่กดอ่อนกดอ่อน
โอ้โหไม่มี energy เลยพวกมึงอ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป
ขอเสียงหน่อยค่ะ เมื่อกี้ให้ไปกดบาทเท่าไหร่นะเฟิร์นร้อยหกสิบบาทมาสี่คน
ร้อย
นี่คือที่เราจะขึ้นไป ทางถ้ำลำบาก ฟ้าสัว เห็นภาพ เห็นเห็นเห็นภาพ แค่ภาพอยู่ตรงหน้ากัน
ตายเราตายวันนี้
โอ้โหดูคนที่ โอ้โห วิ่งมันก็สูงอยู่อ่ะ มันจะเข้าปาก นี่ยังไม่ได้ถึงร้อยเมตรเลยนะเฟิร์นอย่าเพิ่งถอดใจ
เก้ากิโลใช่ไหม กี่โลนะ
ห้าโล ขึ้นห้าโล แล้วก็ ไปอะไรที่จุดกลางเต็นท์ป่ะ
ไม่ไม่มันบอกว่าบาง เออ
ที่จุดกลางเต็นท์อีกเก้าโลหรือเปล่าใช่ปะ เอาห้าโลให้มันรอดก่อน
โหถ้าเป็นอย่างนี้ตลอด
ตกหลุมตกหลุม เดินป่าจริง
ฟังเสียง อันนี้วิชา stand-in
หานี้เป็นคนจริงๆเออ ไม่พลาด ไม่คิดว่าจะ
ลงยังทันนะมึง
พี่มิว ยังไม่ตัด
เข้าใจแล้ว
ดูความเหงื่อนะ แล้วมันแดดนะ ชอบไม่ใช่หรอเฟิร์น adventure
เอออยู่กับบ้าน
โอ้โห น่าจะหลายเมตรอยู่
ปวดฟันเลยนะคะ เหนื่อยจนปวดฟัน
สภาพ
โอ้โหดูเหงื่อไหลเข้าตาเลย
อีบอลพายกระเป๋ากี่ใบ
ใบเดียว
สอง
เออสองใบ
เอาเอาเอาใบเล็กๆมาให้กูพายก็ได้
ล่าสุดนะคะ
หนักขวดน้ำกับเขาแล้ว
โอเค
ไม่คิดไม่ฝัน ฉันจะได้ไปยืนตรงนี้
อีกไกลไหมคะถึงซัม
<laughs>
มึง
มาแล้ว ปางกกค่ะ เฮ้ย เหนื่อยมาก แล้วหนึ่งลายยังไง เห็นยีโดนไหม
นั่นไง
อ๋อนั่นไง เดี๋ยวคุณท่านเฟิร์สนะครับ บอกความรู้สึก
เหนื่อยมาก
ว่าอีกแล้ว
โดนมาแม่
กลับเถอะ ขอละ
ตอนนี้เราอยู่ ตำแหก อีกเจ็ดร้อย ไม่เอาของอ่ะ
ปล่อยไปนั่นแหละ
ไปกินข้าวกันไปกินข้าวกันทุกคน ไหวไหม
กินข้าวแล้ว
มาข้าวมากินข้าว
นั่งก่อนค่ะ
อ่า
ลากินอะไรเสร็จท้อง
แล้วเพื่อนตอนตอนขึ้นตอนขึ้นมา
คนดิน
คนอื่นเขาใช้ไม้
อาหารแล้วก็มีแรง
มีแรง เดี๋ยวจะไปดู after นะคะ อันนี้ before อันนี้ before เพิ่งถึงซัมแรกก็คือซัมแฮกนะคะ
รีฟอร์ไว้ก่อน
เดี๋ยวจะไปดู after
Let it go Let it go
Mission complete อีกหนึ่งซัม ซัมอะไรวะ
Sunburn
อืมอะไรนะ ขอเสียงเลย
Sunburn.
after ไป
อันนี้ไฟไฟ
แล้วก็พัก
เย่
มันก็ต้องพักแหละ ที่ดูมึงโคตรแก่งเลย
หนักอยู่นะมึง ว่าเป็นเล่น ไม่
ถึงแล้วค่ะ
งั้นก็ใส่ฟิลเตอร์ ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูก็ได้
ซำกกกอก ดูคนที่จะได้กายภาพบำบัดของจริง
ข้างบนนั่นคือร้านค้าใช่ไหม
น่าจะใช่
ว้าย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 หน้ากูจุ่มตรงนี้พอดี
<laughs> เขาบอกว่ามาเลยนะ มาภูกระดึงต้องกินแตงโม วิวโชว์ ก็หวานเจี๊ยบ อะไร <laughs> นะเฟิร์น เฮ้ยคนผีเสื้อสวย
อ้าวคุณว่าหูนู่น
เอาไปแล้วโอ้เก่งมากพวกเราเก่งมากวิวเย่หน่อย
ผีเสื้อสวยมาก เย้
<laughs> เฟิร์นเย่หน่อยเออ
ทำไม
<laughs> ถึงซ้ำกกว่าแล้ว
คนเห็นเยอะ เย้
<laughs> ว้า ซ้ำกกว้า อีก เท่าไหร่วะสี่ร้อยหกสิบเมตรถึงซ้ำกกไผ่
ลูกหาบเราจะเท่าไหร่
ขาไม่มีแรง ไป
<laughs> โอ้ ทาง
มึงกูเหนื่อยอ่ะ
โอ้ เฮ้ยมึงต่อไปทางแห้งหรอก เขาบอกว่า อะไรนะข้างบนสุดกว่านี้ เปิดตัวเปิดตัวนี่ <laughs> นี่ตรงไหนคะ
ทำมาดู
ตรงนั้นค่ะ
ช้าง
โอ้ยมึง
ดีนะไม่ลื่น
โอ้โห
ไม่
สภาพ
อีช้างคือกลัวกูลื่นมากกลัวกูตาย
มึง อย่าให้ออกมาดม
อ๋อแต่วิวสวยนะขึ้นมาแล้วน่ะ
สวยสิ วิวสวย
อ๋อวิว <laughs> วิววิว
กูเดินไปไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วายวาย
อุ้ย จะถึงแล้ว
ป้าสเปคเลย
ถึงแล้ว
ใหญ่มากแล้วนะ
โห
เอาสูงแค่ไหน
อีกสี่ร้อยอุ้ยอีกโลกว่าๆเกือบสองโลปะไม่ถึงละ
อีก เฟิร์น
ถึงอะไรวะซัมแคร่หนึ่งพันเจ็ดสู้ๆค่ะ
เดี๋ยวมันไม่มีที่
เปียกมากเลยอ่ะ
สู้ๆ มึงเอาดีๆเด้อ
ระวังลื่นนะ ลื่นเจ็บหนักกว่าตรงนั้นกูอีกเลย
มันมาดูดรองเท้าอีกแล้ว
โอ้
เธอไม่มาอีกละ
<laughs> พูดใหม่ดิ
ไม่มาอีกแล้ว
<laughs> ขาบอกว่าอะไรนะมิว
อีวิวพอเถอะ
ใจไหนกับเพื่อน
เป็นแบบ <laughs> อย่างนี้เลยค่ะ ว้าว Amazing เป็นยังไงก็ดู
<laughs> สะอาดมากนะครับขึ้นบันไดไปอีก โอ้โห ใกล้ถึงแล้วแหละ
อย่ามาให้กำลังใจ
ฐานฐานสุดท้ายแล้ว จุดสุดท้ายแล้ว
ไม่อยากฟังอะไรทั้งสิ้น
อย่ามาให้กำลังใจไม่อยากฟัง
ฝั่งโน้นนะครับ ลงฝั่งโน้นครับ
ชันมาก ใกล้ถึงแล้วทุกคน บันไดเฮือกสุดท้ายของเรา บันไดสุดท้าย ของเรา บันไดสุดท้าย
เธอดูตอนลง
เหนื่อยมาก ถึงยอดภูแล้ว ต่อไปเราก็จะไปที่พักอีกสามโล
วันนี้วันนี้
นี่ที่พักอีกสามโล
อันนี้คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ
เออนี่ไงเราต้องเดิน เดินไปนี่อ่ะก็แสดงว่าเราต้องเดินตรงนี้
ใช่ลองลงตรงนี้
นี่ไง ต้นไม้ที่คนต้องมาถ่าย
ตาดที่เฮ็ดจังไหนเอา
ในขณะที่เพื่อนใกล้ตายแล้วอีนี่อเลิร์อยู่คนเดียวเลยค่ะ
ลูก
เออกูยังลูกดอก
ลูก
เริ่มเลย เฟิร์น ก็คือไม่ไหว จะฝากกระเป๋าแล้ว พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว <gasps>